จะไปกางเต็นท์อยู่ใต้ต้นไม้ มันลมมันจะไม่แรงหน่อย หลบหลบนิดนึง วันที่ เขาไปเขี่ยหัวกะโหลก นักเลงนะ ตอนที่กลับมาเนี่ยหลวงพ่อคืนท่านสั่งเลยนะ คืนนี้ อย่าไปกางเต็นท์อยู่ใต้ต้นไม้นะให้อยู่กลางแจ้ง คืนนี้ให้อยู่กลางแจ้ง อ่ะท่านสั่งก็เอา เราไม่รู้เหตุผลท่านหรอก ครูบาอาจารย์แต่ก่อนสั่งก็สั่งเลยนะไม่มาบอกเหตุผลหรอก ไม่มาเกลี้ยกล่อมอ้อนวอนให้เราทำตามนะ บอกอย่างเดียวคืนนี้อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้นะ เราก็ไปอยู่กลางแจ้งกลางคืน ก็นั่งภาวนา เอาหลังชนกันนะนั่ง ทำไมต้องเอาหลังชนกัน แก้เมื่อยดีไม่มีที่พิงพิงกันเอง นะ แล้วก็ได้ยินเสียงคนนะ มาเดินอยู่รอบๆเต็นท์เลย นึกว่าคนงานในวัด ในวัดมีการก่อสร้างโน่นนี่ เอ๊ะทำไมคนงานมันกลับดึกนักนะ มาเดินวนอยู่รอบเต็นท์อ่ะไม่ไปไหนวนอยู่นั่นแหละ เราเปิดเต็นท์ไปดู ไม่เจอเลย ไม่เจอ อ๋อผีแน่นอน ก็แผ่เมตตาไปอะไรนะผีพวกนี้ ว่าง่ายไป สักพักหนึ่งนะ อยู่ๆนะพายุมานะ แล้วมันมาแถวที่เราพักนั่นแหละไม่ไปอยู่ที่อื่นนะหมุนพายุหมุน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  ตึงตังโครมคราม กิ่งไม้ใหญ่ๆอะที่เราเคยนอนนะ ต้นไม้ใหญ่ๆกิ่งหักลงมานะโครมเลย นะ เราก็นึกเอาแล้วเหรอวะ <laughs> เอาละเล่าเท่านี้พอ <coughs> อยากให้รู้ว่าอยาก นะ สมัยก่อนไปภาวนานะอยู่ตามป่าตามเขาอะไรมันสงบร่มเย็น ทุกวันนี้ไม่มีที่ไป เอาเล่าให้ฟังอีกหน่อยก็ได้หน้าตาเหี่ยวเหลือเกิน ได้ยินเสียงมันเดินนะแผ่นดินกระเทือนมาเลยตึมตึมตึม ไอ้ผีที่เดินจนแผ่นดินกระเทือนเนี่ยหลวงพ่อเจอ2 ครั้งครั้งหนึ่งไอ้ผีตัวนี้ตัวใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง ไปอยู่ ที่ปลาปาก อำเภอปลาปากแถวใกล้ๆพระธาตุพนม นอนอยู่ในศาลาการประเรียนนะ ผีตัวนี้ผีดิบนะ มันคล้ายๆผีดิบอะแต่มันจริงๆมันเป็นผีสุกเขาเผาไปแล้ว แต่มันดุ มันเดินมานะพื้นกระเทือนตุบตุบตุบตอนนั้นไปกับหลวงปู่สุจินด้วย หลวงปู่สุจินก็นอนบนอาสนะเอง เรานอนข้างล่าง แม่ผีมันดุจริง พอผีมาแผ่เมตตาไม่ไป จิตเรารวมปุ๊บเลยนะ ดับ ผีมันหาเราไม่เจอแล้วเราก็ไม่เจอมัน จิตมันเปลี่ยนมิติ นะเปลี่ยนมิติปุ๊บไม่สัมผัสกันแล้ว แล้วสักพักหนึ่งกล่าวว่ามันไปแล้วนะถอยจิตขึ้นมา โอ้ผีเด็กอีกฝูงหนึ่งมาวิ่งเล่น หลวงพ่อบอกเฮ้ย ผู้ใหญ่จะนอน อย่ามาเล่นหนวกหูโน่นโน่น เราไม่กลัวหรอกไปหลอกไอ้พวกที่อยู่ท้ายศาลานะไอ้พวกนั้นกลัวผี โอ้ยเด็กพวกนั้นดีใจนะกรูไปเลยนะ เรานอนสบาย คนที่ถูกผีหลอกนะมีคนหนึ่งนะ กลับจากทริปนั้นนะ ลาออกจากงานอยู่การสื่อสาร ลาออกจากงานแล้วไปบวชไม่สึกเลยนะ ไปอยู่ทางอยุธยา รู้ว่าผีมีจริงถ้าผีมีจริงนรกก็มีจริงสวรรค์ก็มีจริง พระพุทธเจ้าสอนของจริง เลยบวชไม่สึกเลยนะ ส่วนไอ้ผีตัวใหญ่นะ มันเหยียบโครมลงมาเลยนะ ไม่กล้าเหยียบทั้งเต็นท์เลย เท้ามันโตกว่าเต็นท์เองเหยียบโครมลงมา เรามองมันก็ฉลับปุ๊บ มันก็ไปเหยียบข้างๆแทน บอกไปเถอะ อย่ามีเวรมีกรรมต่อกันเลย กามถ้ามึงไม่ไป กูจะเผามึงละ เผาก็ให้ครั้งที่สอง มันก็ว่าง่ายนะ มันรู้ว่าเอาเราไม่ลงเราไม่กลัว มันก็ไป จับหลักไว้นะ กับผีเนี่ยถ้าเจอนะ อย่าไปยั่วมัน อย่าไปท้าทายมัน ถ้ามันมานะพูดกับมันดีๆนะไม่ต้องไปกลัวมันนะ ถ้ายิ่งกลัวมันยิ่งลำพอง ผีกับหมามีความคล้ายกันนะ ถ้าเราทำท่ากลัวนะมันยิ่งกาเลยนะ เราต้องทำไม่กลัว ทำใจเฉยๆนะครับ คุยกับมันดีๆแผ่เมตตาไปอะไรไป คุยภาษาไทยนี่แหละถึงผีฝรั่งนะเราคุยภาษาไทยก็ได้นะ เพราะภาษาที่ใช้สื่อสารกันเป็นภาษาของจิต คำพูดภาษานั้นภาษานี้มันเป็นแค่ เครื่องมือถ่ายทอดของคน ส่วนพวกโอปปาติกะเนี่ยมันจิตถ่ายทอดกันเอง วันนี้ไงมาเทศเรื่องนี้ รวมความก็คือ พยายามคบคนที่เข้มแข็งเอาไว้นะ พวกที่ชวนเราเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยๆอย่าไปยุ่งกับมัน ไปทำบุญวัดนี้ด้วยกันนะเนี่ยครูบาอาจารย์องค์นี้ดี ดีมันก็ดีของท่านอ่ะ เราไปแล้วเราก็ไปปลื้มๆเดี๋ยวก็ย้ายวัดไปวัดโน้นไปวัดนี้ นะไปไหว้